คดีSTARK ไม่ได้มีความลึกลับซับซ้อนมากมายหากเปรียบเทียบกับคดีอภิมหากาพย์โคตรโกง Energy Earth เพราะว่าความคืบหน้าคดี Energy Earth แม่งไม่คืบหน้าเลยท่านผู้ชมนิ่งเงียบมาตลอดหลายปีโดยมีคดีSTARKถูกหยิบยกขึ้นมาก่อนเหมือนกับจะพยายามเอากองขี้กองหนึ่งมากลบซากศพศพหนึ่งความชั่วช้าความสามานของคนในวงการนี้แม่งสุดชั่วสุดสามานชั่วจนไม่รู้จะอธิบายความชั่วแบบนี้ได้อย่างไรครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมเล่าแบบสรุปให้ฟังไปแล้วในเรื่องมหากาพย์โคตรโกงหุ้นSTARKเชื่อมโยงไปถึงพฤติกรรมของโจรแก๊งนี้เกือบล่อบริษัทปตท.ในยุคผู้บริหารชุดที่แล้วเข้าไปติดกับในปี 2564 2-3 ปีที่แล้วมีการชงเสนอเรื่องเข้าบอร์ดปตท.ให้ซื้อหุ้นSTARKมูลค่า 6,000 ล้านบาทเกือบสำเร็จแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าเดชะบุญที่มีผู้ทักท้วงซะก่อนปตท.เลยรอดจากปากเหยี่ยวปากกาไปแบบผุดหวิดอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมที่ติดตามเรื่องหุ้นSTARKคงจะพอคลับคล้ายคลับคลากับข่าวที่ว่าสัปดาห์ที่แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายทวีสอดส่องได้แต่งตั้งคนคนหนึ่งชื่อนายพิชัยนินทองคำซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์และอดีตผู้พิพากษาศาลล้มละลายให้เป็นประธานคณะทำงานพิเศษเพื่อศึกษาแผนประทุษกรรมของบริษัทSTARKคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเพื่ออะไรมั้ยท่านผู้ชมเพื่อถอดบทเรียนการโกงนำไปใช้กำหนดนโยบาย DSI และหน่วยงานในตลาดทุนผมได้ยินตอนแรกก็นึกในใจว่าโคตรดีเลยที่กระทรวงยุติธรรม DSI จะถอดบทเรียนความฉ้อฉลกลเม็ดในการวางแผนคดโกงของบริษัทให้กับพวกนายทุนล้มบนฟูกแต่มันดันมีความบังเอิญที่แปลกประหลาดเกินไปหลายๆเรื่องทำให้ผมรู้สึกมันไม่ชอบมาพากลอะไรบ้างท่านผู้ชมข้อที่1คดีโกงของบริษัทSTARKแม้จะเป็นคดีสำคัญเกิดความเสียหายหลายหมื่นล้านท่านผู้ชมรู้ไหมไม่ใช่คดีที่ใหญ่ที่สุดถ้ามองใน มูลค่าความเสียหายและจำนวนคนที่เสียหายคดีSTARKไม่ได้มีความลึกลับซับซ้อนมากมายหากเปรียบเทียบกับคดีอภิมหากาพย์โคตรโกงอีกเรื่องหนึ่งซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือ Energy Earth คดีSTARKเกิดเรื่องในปี 2565 หลังจากคดี Energy Earth เกิดขึ้นในปี 2560 ประมาณ 5 ปีทำไมคุณทวีสอดส่องถึงไม่ถอดบทเรียนคดี Energy Earth ก่อนเสียหายมากกว่าและโยงความผิดไปแทบทุกวงการทั้งตลาดหุ้นธนาคารพาณิชย์หรือว่าบริษัทโคตรโกงบริษัทนี้เอาเงินที่โกงมาจ่ายค่าปิดปากปิดตาจนกระบวนการสอบสวนไม่คืบหน้าเท่าที่ควรอีกประการหนึ่งนายพิชัยนินทองคำคนที่นายทวีตั้งเข้ามาถอดบทเรียนการโกงของSTARKเขาผู้ชมรู้หรือเปล่าเขาดันเป็นผู้ถือหุ้นที่มีบทบาทสำคัญบริษัท Energy Earth รวมทั้งถือหุ้นในบริษัท May Plus Mining and Chemical จำกัด ร่วมกับนายวสันต์จาวลาหนึ่งในผู้ต้องหาคดีปั่นหุ้นมัวที่ถูกสำนักงานกลต.
และตลาดทรัพย์กล่าวโทษถูกปปง.มีคำสั่งอายัดทรัพย์สินจำนวน 159,740,000 บาทท่านผู้ชมมันช่างบังเอิญเหลือเกินบังเอิญจะเข้ามาตราหน้าคดีSTARK เป็นมหากาพย์แทน Energy Earth หรือเปล่าผมไม่ทราบแต่มันประจวบเหมาะอย่างผิดปกติเพราะว่าความคืบหน้าคดี Energy Earth แม่งไม่คืบหน้าเลยท่านผู้ชมนิ่งเงียบมาตลอดหลายปีโดยมีคดีSTARK ถูกหยิบยกขึ้นมาก่อนเหมือนกับจะพยายามเอากองขี้กองหนึ่งมากลบซากศพศพหนึ่ง ผมเคยเล่าเรื่องคดีมหากาพย์โคตรโกงของบริษัท Energy Earth จำกัดมหาชนไว้แล้วในรายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่ 205 เมื่อวันศุกร์ที่ 1 กันยายน 2566 วันนี้ผมจะมาย้ำทำเข้าใจอีกครั้งว่าทำไมคดีนี้ถึงเป็นอภิมหากาพย์โคตรโกงอมตะนิรันดร คดี EARTH นั้นเริ่มตั้งปี 2567 7 ปีที่แล้วเป็นปีที่ธนาคารกรุงไทยจับได้ว่าถูกโกงได้ไปกล่าวโทษกับ DSI และตำรวจสน.ลุมพินี ท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่า7 ปีแล้วยังดำเนินคดีผู้บริหารไม่ได้เลยสักคนแถมคดีนี้ยังมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงไปในวงกว้างซึ่งถ้ามีการตรวจสอบกันอย่างจริงจังแล้วดำเนินคดีอย่างจริงจังท่านผู้ชมเชื่อไหมจะเสียหายเหม็นเน่าหลายวงการมากๆหรือเป็นเพราะทุกฝ่ายที่อาจจะต้องมาเน่าเหม็นไปด้วยถูกบริษัท Earth Blackmail ไม่ให้เปิดเผยข้อมูลไม่งั้นจะแฉย่อยยับกันทั่วหน้าก็ได้ว่ามันอาจจะมีคนร่วมกระทำความผิดเต็มไปหมดเพราะมันโกงกันทุกกระบวนการแม้แต่แก๊งสวาปามปตท.ก็มีส่วนเกี่ยวพันด้วยจำได้ไหมครับอดีตกลุ่มนักการเมืองใหญ่ที่สมคบกับอดีตผู้บริหารปตท.หาประโยชน์กับโครงการที่เกี่ยวข้องกับปาล์มน้ำมันเช่นคดีปลูกปาล์มที่อินโดนีเซียที่เป็นคดีอื้อฉาวทำความเสียหายปตท.ถึง 20,000 ล้าน คดีสต็อกน้ำมันปาล์มล่องหนเสียหายกว่า 2,200 ล้านก็อยู่ในกลุ่มขบวนการนี้ด้วยถามว่าคนพวกนี้ทำยังไงคำตอบคือตบตาว่ามีเหมืองถ่านหินที่ได้สัมปทานในอินโดนีเซียมีภาพถ่ายตอนไปเยี่ยมชมเหมืองนะแต่พาคณะไปถ่ายภาพกับภูเขาถ่ายภาพกับกองดินซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเป็นเหมืองถ่านหินจริงหรือไม่ขนาดผู้บริหารระดับสูงธนาคารเจ้าหนี้คือธนาคารกรุงไทยบุกไปตรวจสอบเองถึงบริเวณเหมืองยังต้องขอกำลังทหารอินโดนีเซียไปช่วยคุ้มกันท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าพอไปถึงยังไม่ทันดูอะไรต้องรีบกลับมาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ทันทีเพราะทหารอินโดนีเซียแจ้งว่ากำลังมีอันตรายขณะที่บินขึ้นมาแล้วคณะบนฮอก็มองลงไปเห็นรถจี๊ปหลายคันกำลังวิ่งเข้ามาในจุดที่คณะเพิ่งไปบนรถจี๊ปมีคนใส่ชุดพรางนั่งเต็มไปหมดทุกคนถืออาวุธปืนสงครามนั่นคือกลุ่มติดอาวุธของมาเฟียท้องถิ่นที่อาจจะได้รับแจ้งจากผู้บริหาร EARTH ซึ่งไปร่วมมือเพื่อออกเอกสารกรรมสิทธิ์ปลอมของเหมืองเพื่ออะไรเพื่อไปหลอกธนาคารกรุงไทยมันใช้อิทธิพลขนาดนี้เลยนะครับทั้งไอ้โจรใส่สูทของไทยกับไอ้มาเฟียท้องถิ่นของอินโดนีเซียนอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมรู้ว่ายังมีเหมืองถ่านหินปลอมอีกหนึ่งที่ ตั้งอยู่ในป่าลึกที่ไม่มีถนนหนทางในการขนถ่ายหินด้วยรถขนาดใหญ่มีแต่แม่น้ำในป่าที่คดเคี้ยวมีร่องน้ำตื้นเข้าไปไม่ได้ที่จะนำเรือขนาดใหญ่เข้าไปขนถ่านหินทำให้รู้ว่าเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์สัมปทานนั้นมีมาเฟียท้องถิ่นอินโดนีเซียช่วยทำมาให้การโกงและความเชื่อมโยงต่อมาคือบริษัท Energy Earth ขนถ่านหินเข้ามาประเทศไทยจริงแต่มีจำนวนเที่ยวเรือที่เข้ามาจริงน้อยกว่าจำนวนเรือและปริมาณถ่านหินที่ได้ระบุไว้ในแผนและจำนวนเอกสารนำเข้าที่ยื่นต่อธนาคารพูดง่ายๆท่านผู้ชมครับมีเอกสารแจ้งธนาคารว่าจะนำเข้าในช่วงนี้80เที่ยวมีเอกสารทั้งจริงและปลอมเข้ามายื่นเอาเข้ามาจริงๆเข้ามาท่านผู้ชมครับจาก80เหลือ20เที่ยวแถมเรือที่ขนถ่านหินเข้ามาประเทศไทยดันถูกตรวจสอบว่าพบว่าไม่ใช่เรือที่เดินทะเลที่ใช้ในเส้นทางอินโดนีเซียมาไทยแต่เป็นเรือเดินทะเลในแถบทะเลจีนตอนใต้เพราะการเดินเรือทะเลในทะเลนั้นเรือแต่ละลำจะมีเส้นทางประจำเหมือนรถเมล์นั่นแหละยิ่งเรือเดินทะเลที่ขนส่งสินค้าประเภทนี้จะไม่วิ่งเป็นแกร็บไบค์ไม่วิ่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์ไปทุกที่รับทุกสินค้าส่งทุกแห่งนี่แสดงว่าลวงโลกจริงๆเรื่องเหมืองถ่านหินแล้วยังลวงเรื่องการขนส่งถ่านหินอีกส่วนเอกสารที่แจ้งว่านำเข้ามาไม่ตรงกับความเป็นจริงแน่นอนว่าต้องมีความผิดปกติในกระบวนการตรวจศุลกากรด้วยและนี่คืออีกหนึ่งจุดของความเชื่อมโยงในกระบวนการคดโกงถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ความผิดปกติต่อมาคือถ่านหินของ Energy Earth ที่นำเข้ามากลับถูกขายสู่ตลาดในประเทศไทยในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงต่ำกว่าท้องตลาดบางล็อตมีราคาต่ำกว่าที่แจ้งไปด้วยเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ถามกับบริษัทผู้ซื้อในไทยตามรายชื่อ Energy Earth แจ้งว่าเป็นลูกค้าก็ได้รับคำตอบที่น่าตกใจว่าถ่านหินนี้มีราคาถูกที่สุดในตลาดถูกกว่าเกือบเท่าตัวเหมือนคนขายร้อนรนอยากปล่อยของขายทิ้งไวๆและประเด็นที่อาจลุกลามบานปลายอีกอันหนึ่งคือบริษัทผู้สอบบัญชีระดับ Big Four ของ Energy Earth ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะตลอดเวลาที่มีการโกงกับตรวจสอบไม่พบความผิดใดๆทั้งสิ้นหรือถูกหลอกอีกทีหรือบริษัทผู้ตรวจสอบบัญชีที่มีชื่อเสียงระดับโลกมีส่วนร่วมเขาดูหรือเปล่าผมไม่รู้ถึงทะลึ่งไปรับรองงบการเงินทำให้ธนาคารกรุงไทยเชื่อว่าเหมืองมีมูลค่าสูงจริงอันนี้จะเสียหายใหญ่หลวงกันระดับชาติเลยนะคีย์แมนของ Earth ที่ชื่อพิชัย เรามาเชื่อมโยงความของ Energy Earth กับนายพิชัยนินทองคำคนที่นายทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพิ่งตั้งมาช่วยดูคดีSTARK โดยในช่วยคดี EARTH ถูกธนาคารจับได้และระงับการปล่อยสินเชื่อใหม่นายพิชัยคนนี้เป็นผู้ถือหุ้นด้วยแต่พอบริษัทขาดสภาพคล่องไม่ได้รับเงินกู้นายพิชัยจึงได้เข้าร่วมการประชุมและชี้นำในที่ประชุมให้โหวตดำเนินคดีกับธนาคารเจ้าหนี้ซึ่งนำโดยธนาคารกรุงไทยนอกจากนี้แล้วนายพิชัยยังมีส่วนร่วมในการเสนอแผนฟื้นฟูกิจการบริษัท Energy Earth ซึ่งการเสนอแผนฟื้นฟูครั้งแรกนั้นก็ผิดปกติแล้วเพราะบริษัทได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าจะเข้าแผนฟื้นฟูหลังจากถูกระงับวงเงินสินเชื่อเพียง1เดือนเท่านั้นเองซึ่งผิดปกติเกินไปจนต่อมาได้มีการขอให้ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งให้เข้าแผนฟื้นฟูแต่กลับพบว่ามีการสร้างหนี้เทียมขึ้นมาถึง 26,000 ล้านบาทสูงกว่ามูลค่าหนี้สินที่แท้จริงโดยบริษัท EY หรือชื่อเต็มชื่อ Ernst & Young ผู้สอบบัญชีรายใหม่พบว่าบริษัทมีหนี้สูงถึง 150,000 ล้านบาทส่วนใหญ่แล้วเป็นหนี้นอกงบการเงินไม่อยู่ในบัญชีและงบการเงินของบริษัทซึ่งก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนหรือสร้างหนี้เทียมขึ้นมาเพื่อตบตาศาลล้มละลายกลางและเจ้าหนี้เพื่อปูทางไปสู่แผนฟื้นฟูและเงินกู้ก้อนใหม่ในปี 2562 ศาลและล้มละลายกลางได้ออกพิจารณาไม่เห็นชอบกับแผนฟื้นฟูกิจการ Energy Earth ทั้งที่เป็นศาลที่นายพิชัยเคยทำงาน แต่นายพิชัยลาออกมาตั้งแต่ปี 2561 โดยลาออกในช่วงที่มีข่าวลือว่าผู้พิพากษาคนหนึ่งกำลังจะถูกปลดเพราะมีผิดคดีวินัยร้ายแรงเชิงชู้สาว ก็คือว่าก้มกราบเมียน้อยแล้วมีคนเอารูปส่งให้คณะกรรมการตุลาการดูคดี EARTH นั้นถูกดองเค็มเพราะคนร่วมกระทำความผิดมันเยอะเกินไปจนลากมาลงโทษไม่ไหวคนที่เกี่ยวข้องคดีฉ้อโกงวันนี้ยังลอยนวลอยู่ยังใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟู่ฟ้าความคืบหน้าในการดำเนินคดีผู้บริหารบริษัท Energy Earth แม้ธนาคารเจ้าหนี้ตลาดทรัพย์และผู้ถือหุ้นกู้จะดำเนินคดีทางแพ่งอาญาท่านผู้ชมรู้ว่ายังไม่ได้ข้อยุติคดีล่าช้าทุกขั้นตอนนอกจากนี้ยังมีคดีอยู่ในปปช.ซึ่งแทบจะไม่มีความคืบหน้าเพราะไม่รู้ว่าจะสั่งฟ้องทันเวลาก่อนคดีหมดอายุความหรือไม่นี่อาจจะเป็นเพราะคดีอภิมหากาพย์โคตรโกงมันมีคนร่วมกระบวนการเยอะมากจนไม่อาจจะยอมให้ถูกลากเข้ามาก็เลยมีพลังอำนาจในการขัดขวางการดำเนินคดีตลอดท่านผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่าว่านอกจากไม่ถูกดำเนินคดีรับกรรมที่ทำไว้กลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกระบวนการโกงบริษัท EARTH ทุกวันนี้ยังอยู่ดีมีสุขใช้ชีวิตอย่างหรูหรานอกจากซากศพของบริษัท บนคราบน้ำตาของผู้เสียหายผู้ถือหุ้นและเย้ยหยันแบงค์เจ้าหนี้ผมได้ข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งข่าวยืนยันได้ว่าคนในตระกูลผู้ถือหุ้นใหญ่ของ EARTH ผ่องถ่ายทรัพย์สินตัวเองเฉพาะเงินสดของบริษัทไปเปิดบัญชีไว้กับธนาคารในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ดินแดนเสรีทางการเงินอีกแห่งคนละ1บัญชีมูลค่าเกือบพันล้านบาทกระทั่งต่อมาได้รับโนติสจากธนาคารให้นำเงินออกจากบัญชีเพราะหลังจากบริษัท EARTH ผู้ถือหุ้นถูกเจ้าหน้าที่ฟ้อง เกิดปัญหากับบริษัทขึ้นมาธนาคารที่สวิตเซอร์แลนด์จึงขอให้คนเอาเงินไปฝากนั้นนำเงินออกไป กลุ่มคนเหล่านี้ก็เลยโอนเงินบางส่วนไปสิงคโปร์บางส่วนถูกกระจายผ่านบริษัทต่างๆของคนในตระกูลผู้ถือหุ้นใหญ่ กลโกงกับวิชามารคนกลุ่มนี้คือพวกฉ้อโกงที่ยมใช้กันก็คือเปิดบริษัทมา รองรับธุรกรรมสีเทาๆดำๆก็คือบริษัทนอมินีบางบริษัทเป็นบริษัทปลอมๆโอนกันไปโอนกันมาเช่นบริษัทในฮ่องกงจะเป็นแหล่งพักของเงินก่อนจะใช้ไซฟอนเข้ากระเป๋าตัวเอง คนกลุ่มนี้พอมีเงินก็ใช้ชีวิตหรูหราช่วงปี 2563 ถึง 65 บางคนนำเงินไปซื้อรถซุปเปอร์คาร์หลายคันเฟอร์รารี่แลมโบกินีปอร์เช่มูลค่ามหาศาลบางคนมีความสุขกับการไปต่างประเทศช้อปปิ้งแบรนด์เนมกระเป๋านาฬิกาแพงๆบางคนเก็บเงินสดไว้กับคนใกล้ชิดแหล่งข่าวผมรู้กระทั่งว่าเก็บไว้ที่เซฟที่คอนโดฝากไว้ที่บ้านแม่ยายเป็นต้นบางคนนำเงินไปลงทุนในบริษัทอื่นและใช้ชื่อคนสนิทเป็นนอมินีในการบริหารงานและไซฟอนเงินผ่านพนักงานนอมินีที่ตัวเองจ้างกลับเข้ามาเข้ากระเป๋าตัวเองอีกท่านผู้ชมครับถ้าคดี EARTH ยังไม่คืบหน้าแบบที่อยู่ในปัจจุบันวันหนึ่งวันใดผมจะเอาชื่อเอาหลักฐานเส้นทางการเงินคนกลุ่มนี้มาเปิดเผยท่านผู้ชมฟังได้รับทราบสรุปว่ายังไงท่านผู้ชมสรุปว่าคุณทวีสอดส่องคุณอย่าใช้คดีSTARK มากลบซากความเสียหายคดี EARTH สุดท้ายผมอยากจะฝากถึงนายทวีสอดส่องอีกครั้งหนึ่งว่าควรจะตั้งนายพิชัยเข้ามาถอดบทเรียนของตัวเองเลยของตัวเองคุณพิชัยเพราะเกี่ยวข้องกับคดี Energy Earth ซึ่งน่าจะทำได้ดีกว่าเพราะคุณพิชัยเป็นคนรู้ลึกรู้จริงใกล้ชิดวงในแบบสุดๆไม่ต้องให้นายพิชัยไปถอดบทเรียนคดีSTARK เพียงเพราะต้องการใช้คดีSTARK มากลบทับดับความฉาวโฉ่คดี EARTH เพราะคดี EARTH เชื่อมโยงอย่างซับซ้อนซ่อนเงื่อนพัวพันทุกวงการอย่างน้อยจะได้กระชากหน้ากากพวกคดโกงผู้เสียหายจำนวนมากมาย ที่กินไม่ได้นอนไม่หลับจนล้มป่วยล้มหายตายจากไป เขาจะได้ตายตาหลับสักทีท่านนายกรัฐมนตรีครับคุณเศรษฐาทวีสิน ท่านเองท่านเน้นในเรื่องความโปร่งใสในการทำงานตลาดหลักทรัพย์ครับท่านนายกเศรษฐาครับน่าจะเรียกนายทวีสอดส่องมาเอาข้อมูลที่ผมให้วันนี้พูดกับเขาให้ชัดเจนว่าคุณเรียกนายพิชัยเข้ามาเพื่อทำอะไรกันเอามาใช้คดีSTARK กลบคดี EARTH เหรอ แล้วคดี EARTH จะไปถึงไหนแล้วซึ่งคุณพิชัยเกี่ยวข้องกับคดี EARTH อย่างเต็มตัวเลยท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับท่านผู้ชมครับความชั่วช้า ความสามาน ของคนในวงการนี้ แม่งสุดชั่วสุดสามาน เอาเงินสาธารณะของผู้ถือหุ้น เอาไปใช้จ่ายส่วนตัวชั่วจนไม่รู้จะอธิบายความชั่วแบบนี้ได้อย่างไงครับ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม